อืมเนาะ
มันเป็นคนบ่เนี่ย
ว้าย
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แม่นหยังล่ะค่ะสิคนตัวผู้งามปานนี้สร้างกล้าถามเนาะโอ้ยผู้ใหญ่นี่ตาบ่มี
เอ้า งามอยู่ติคะนะ
งามแล้วเนาะ
<laughs> พอดีว่าค่อยหลงทางอะนะ
เออ ฮะ
หลงทาง ว่าสิมาถามทางจักหน่อยนะ
เจ้าสิไปหยัง
อัน ข้อยก็มาแต่บ้านพู้นละ
โอ้เขาก็ถามว่าเจ้าสิไปหยัง
อัน จักอีว่างได้เนาะ <laughs> ข้อย ข้อยสิไปบ้านอันนี้
บ้านหยัง
บ้านอัน บ้านอิหยังล่ะฮึเขาว่าผู้สาวหลาย <laughs> ข้อยอยากได้เมียข้อยก็เลยมาบ้านหยังเนาะ บ้านนางนางหินใหญ่
หน้าคือปวกนี่อยากได้เมีย
แม่นหยังเกาะว่างั้นว่าหยังเกาะ
อ๋ออยากได้เมีย
แม่นอยากได้เมีย
สิไปบ้านหยังเกาะ
บ้านนางหินใหญ่
นางหินใหญ่
แม่น
โอ้ยเจ้ากายมาแล้วเจ้าจงย้อนคืน
เอากายมาแล้วติ
เออนั่นเขาเลี้ยวหมองซอยนั่นน่ะ
อ้าวตายแล้วเสียเวลา
เจ้าต้องย้อนคืนไปเด้อ
ต้องย้อนคืนกลับไปติ
แม่น
ย้อนย้อนแบบนี้บ่
โอ้ยตามใจคันคิดว่าเฮ็ดถือกับไปโลด
อัน อันมันมันแม่นอีหลีบ่เขาว่าอันบ้านนางหินใหญ่นี่อันผู้สาวหลายแม่นอีหลีบ่
แม่หมายหลายหลาย
ติแม่ไม้ก็เอาว่าแต่บ่มีผัวเอาเบิด <laughs> อืมข้อยแบบว่าข้อยอยากได้เมียนะ
เออ เออหลาย อืมไปเบิ่งรถ
เลยมาแล้วว่าติ
อืมย้อนขึ้นไปนั่นน่ะมองเห็นบ่น่ะ
มาค้านยางกลับไปเนาะบัดนี้นะแถวนี้ดะบ่มีหรือฮึ
มองแยงมาหั่นน่ะ เฮ้ย ฮะ
เดี๋ยวแถวนี้ดะบ่มีติแม่ฮ้างแม่ไม้แบบว่าผัวไปเกาหลีบ่มาจากเที่ยประมาณนั้นนะบ่มีหรือ
บ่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 
บ่มี
โดยเฉพาะข่อยเด้อโดยเฉพาะข่อย
แม่นหยัง
มีผัวแล้วมีผัวแล้ว
มีผัวแล้วโอ้ยมีผัวแล้วบ่เอา
มีผัวแล้วเออ เออโดยเฉพาะข่อยน่ะมีผัวแล้วเออข่อยน่ะมีผัวแล้วบ่ต้องมาถามหาดอกบ้านอดีบ่ค่อยมีดอก
ผิดกระบุญผิดกระบุญ
มีแต่บ้านหินใหญ่อิหยังหั่นล่ะแม่หมายหลายเออไปเบิ่งรถ
บ่ แม่ไม้ไล่อีหลีติ
อืม จังได๋จักสิขึ้นมาอยากหาเมียล่ะพ่อใหญ่
โอ้ยตะกี้ข้อยก็อยู่กับแม่ข้อยหั้นนะ
พ่อใหญ่เจ้าคือเว้าคือเสียงอ้ายลำเอียงแท้
ฮะ ลำเอียงมาแต่ไสอีก
เจ้าเบิ่งอ้ายลำเอียงบ่
หืมบักลำเอียงมันเป็นไผเดี๋ยวเนี่ยมันสิมาคือข้อยแท้เดี๋ยวนี้
นี่บ่ได้บ่ได้รู้จักกันติ
เบิ่งทรงผมเนี่ยแม่มันคือกันจักหน่อยบ่เดี๋ยวนี้
เสียงมันคือกันเนาะ
โอ้ยมันคนละคนเจ้าได้จำผิดจำถูก
เจ้ เจ้
อันแบบว่าข้อย อันตะกี้ก็อยู่กับแม่สองคนน่ะเหลียวเบิ่งหยังเนี่ยบ่เคยเห็นหรือจะเหลียวเบิ่งหยัง
อา เออเดี๋ยวเบิ่งว่าแม่นผัวข่อยมาบ่
โอ้บ่คุยนำดอกเว้ยข้อยมีผัวแล้วนี่
เออบ่คุยก็อย่าคุยไปโลด ก็บ่อยากคุยนำเหมือนกันล่ะ
โอ้ยคุยจักหน่อยแหน่เห็นว่าก็ได้
แม่นหยังล่ะต่อ
อันก็คือว่าอัน ตอนแรกนะข้อยอยู่กับแม่ข้อยบัดนี้แม่ข้อยตุย
หือ
ข้อยก็เลยเหงาเออข้อยเออก็เลยอยากได้เมีย
ก็เลยอยู่ผู้เดียวก็เลยอยากได้เมีย อ๋อ
เพราะว่าแม่ข้อยน่ะหาผู้ใดบ่ได้แล้วบ่มีผู้ใดแทนแม่ข้อยได้ดอก
ผู้ใดผู้ใดไปเอาโลดบ้านนั้นหินหินใหญ่อิหยังล่ะหลาย
อือๆนางหินใหญ่หั้นบ่
เออนางหินใหญ่หั้นล่ะเอิ้นบ่ถูก
มีหลายแม่นบ่
หลายหลาย
อยากได้จักคนหนึ่งดอกหวา
เออไปหาเอาโลดเพิ่นมีอยู่ดอก
พอดีว่าอั่น แม่เสียแล้วบัดนี้เพิ่นแบ่งสมบัติมาให้ได้เงินสองล้าน โอ้ย คันจัง คันจัง คันจังเหรอ คัน ก็เลยอีมาหาเมียจักคนหนึ่ง อืม มาซอยเฮ็ดซอยสร้างซอยอยู่ก็ไปดีกว่า
<laughs>
เอ้า แม่นหยังล่ะ แม่นหยัง
อ้าย <chuckles>
อุ้ย อายจังได๋ สั่งว่าอย่ามาใกล้ข้อย มีผัวแล้วว่า
ฮะ
ข้อยบ่มักคนมีผัว
ใครมีผัวแต่ว่าข้อยก็เลิกได้ได้
ไป
ข้อยเลิกได้ <chuckles>